ช่วงแรกก็คงต้องไปดูผลงานของนักกีฬาไทยซะหน่อยนะครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์นะครับที่ผ่านมาก็เมื่อได้เหรียญทองเป็นกอบเป็นกำแบบนี้นี่เรามีบทสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับว่าจะได้รับรางวัลอัดฉีดนะครับเป็นเงินรางวัลเท่าไหร่จากกองทุนพัฒนากีฬาชาติเนี่ยนะครับเตรียมจ่ายเงินรางวัลให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งหมดเป็นจำนวนนะฮะ
เท่าไหร่ฮะ
166 ล้านบาท
ยอดรวมทั้งหมด
ยอดรวม ทั้งหมดใช่ครับ
นักกีฬาทีมงานสตาฟโค้ชทุกคน
ฮะ
โอ้โหนะฮะหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยคือไทยเนี่ยไปเป็นเจ้าซีเกม
ครับ
นะครับที่เนปิดอร์เกมที่เมียนมานะครับซีเกมครั้งที่ 27 ก็จากผลงานในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า เหรียญทองแล้วก็ตำแหน่งถือว่าทะลุเป้า
ครับ
นะครับ107 เหรียญทอง 94 เหรียญเงินและ
ฮะ
81 เหรียญทองแดงครับคุณธีรยุทธ์ครับ
ครับ ครับนะฮะก็ถือว่าผลงานครั้งนี้เราก็ ยอดเยี่ยมเหนือความคาดหมายนะฮะคุณปาล์มฮะก็ถือว่า
ใช่
ประสบความสำเร็จแบบเหลือเชื่อเหมือนกันทั้งที่จริงๆถ้าเราจะย้อนไปก่อนซีเกมส์เราก็ไม่ได้หวังมากมายขนาดนี้เพราะด้วยปัญหาเรื่องกีฬาต่างๆนานาที่กีฬาสากลถูกตัดออกหรือแม้กระทั่งเราก็กังวลว่าเรื่องของการตัดสินต่างๆนานานะครับแต่ว่าโอ้โหมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าต้องให้เครดิตทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ครับ นะคือตอนแรกเนี่ยเราประเมินว่าอยู่ประมาณ100แหละเราประเมินประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ประเมินว่าจะถึงเจ้าเหรียญทองคือเราไปมองว่าเมียนมาเจ้าภาพเนี่ยน่าจะได้เปรียบในหลายๆกีฬาแต่ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆก็เมียนมาก็ไม่สามารถทำเหรียญขึ้นมาได้แล้วก็ที่สำคัญเมียนมาก็ไป
นะฮะ ฮะ ครับ ครับ
มีปัญหาที่กีฬาสากล
อืม
นะก็ต้องยอมรับว่ากีฬาสากล ตัดสินได้ดีนะครับครั้งนี้
ครับใช่
เว้นแต่กีฬาที่ใช้สายตาตัดสินจริงๆอย่างเทควันโด
อืม
อย่างมวยหรือว่ามวยไทยเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ามีปัญหาแต่ว่ากีฬาอย่างฟุตบอลเราได้เห็นเมียนมาที่เป็นเจ้าภาพเนี่ย
อืม
แหมไม่ได้เปรียบจากผู้ตัดสินเลยฮะ
โอ้นะฮะก็ถือว่าร่วงตกรอบไปซะก่อนนะฮะใน
ใช่ครับ
ก็พูดถึงว่า แหมถ้าสมมุติว่าลองถ้าเปลี่ยนเป็นเมียนมาเข้ามาถึงรอบรองนะฮะ
โอ้โหก็ไม่อยากจะคิดภาพเหมือนกัน
ไม่อยากจะนึกภาพว่าเกิดทะลุเข้ามาถึงชิงชนะเลิศได้เจอกับไทยนี่ก็เหนื่อยนะฮะก็พอร่วงตกรอบตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มรอบแรกไปก็ถือว่าทำให้งานของเราเบาขึ้น
ใช่ ครับ
คืออย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องเจอเสียงเชียร์เสียงกดดันจากแฟนๆเจ้าบ้านที่แน่นอนเราก็ต้องถูกกดดันเยอะนะครับคือถ้าเรื่องฝีไม้ลายมือยังไงเราก็ต้องมั่นใจว่าทีมชาติไทยเราฝีมือเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นรองเสียเปรียบก็คือเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็แรงกดดันต่างๆครับอันนี้มันไม่ใช่แค่ก็ฟุตบอลก็ไม่ใช่แค่คือไม่ใช่แค่โต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กก็ประสบความสำเร็จแบบโอ้โหแบบยัง
ครับ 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 เหมา
คลาสยังค่อนข้างเหนือนะฮะ
นะฮะเหมาเรียบเลยครับ 4เหรียญทองนะครับไปดูเรื่องของเงินรางวัลนะครับกฎเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยก็ซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในความดูแลของรัฐบาลนะครับภายใต้การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.กำหนดนะครับในซีเกมเนี่ยนักกีฬาที่ได้เหรียญทองนะครับจะได้รับเงิน
ครับ ครับ หลักเกณฑ์นะฮะครับ
รางวัล 200,000 บาทนะครับเหรียญเงินจะได้ 100,000 บาทและเหรียญทองแดง 50,000 บาทส่วนสมาคมกีฬาก็จะได้ด้วย
ครับ
นะครับสมาคมกีฬาจะได้ 30% นะครับ ผู้ฝึกสอนก็ได้เหมือนกันนะครับมีรางวัลสำหรับผู้ฝึกสอนจะได้ 20% ขณะที่ผู้ฝึกสอนของทีมกีฬาถ้าทีมไหนเกิน7คนขึ้นไป
ครับ
จะได้ลดลงหน่อยจาก 10% จะเหลือจาก
อืม
20% จะเหลือ 10% อย่างโค้ชซิโก้งี้นะครับก็จะได้
อืม
10% นะครับโค้ชออส
อืม
10% แต่ก็ไม่มีผลเท่าไหร่
โอ้โห ไม่มีผลนะฮะ
นะครับถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้นมาสำหรับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะซึ่งจากยอดรวมในตารางเหรียญครั้งนี้ครับไทยเราทำได้ตามเป้านะครับก็คือ107เหรียญทองเนี่ยทำให้เงินอัดฉีดทะลุไปถึง166ล้านบาทนะครับรวมกันแล้วนะครับโดยแบ่งเป็นส่วนของนักกีฬาเนี่ย110ล้าน7แสนบาทขณะที่ผู้ฝึกสอนและสมาคมก็ รับไปอีกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คิดเป็นเงิน55ล้าน3แสนบาทครับโอ้โห
โอ้โหก็เยอะมากนะฮะคราวนี้เราไปดูซะหน่อยนะครับว่าสมาคมที่ได้รับเงินอัดฉีดมากที่สุดนะฮะก็แน่นอนแหละก็ต้องนักกีฬาเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะได้เหรียญทอง ประเภททีมอะไรแบบนี้นะฮะคือ ตอนแรกก็ไม่รู้ไม่ใช่ตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพอเล่นเป็นทีมแล้วได้เหรียญทองพออัดฉีดเนี่ย
ครับ จะมาแบ่งกันหรือเปล่า
แบ่งกันยังไงนะฮะจริงๆก็น่าจะเคลียร์กันนะฮะว่าจากเนื้อหาของข่าวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือได้เท่ากันนะครับได้เท่ากันนะฮะ
ครับ
สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยครับได้ไปมากที่สุดนะครับ
ครับ โอ้
มีนักกีฬาลงแข่งขันในแต่ละรายการกว่า 20 คนนะครับจากกีฬาเรือยาวประเพณีที่คว้ามาได้1เหรียญทองนะฮะ
ครับ ครับ
11 เหรียญเงินแล้วก็14 เหรียญทองแดงนะครับก็ถือว่าได้รับอัดฉีดมากที่สุดนะครับส่วนสมาคมที่ได้รับอัดฉีดเป็นอันดับที่2นะครับก็คือสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยรับไป24ล้าน3แสนบาทจำแนกออกเป็น6เหรียญทองจากเซปักตะกร้อแล้วก็มี2เหรียญทองจากชินลงนะครับ
ครับ
ขณะที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่เหมาไป4เหรียญทองนี่ก็มียอดรวมเป็นอันดับ3อยู่ที่19ล้านบาทนะครับ
นะครับฟุตบอลอาจจะดูว่าในทีมมี20คนจริงแต่ว่าเรือพายเนี่ยเขาอีเวนต์เยอะ
อีเวนต์เยอะฮะ
จะดูจากเหรียญนะมีชิงเราได้มา11เหรียญเงินโอ้โหนะถือว่าเป็นสมาคมที่ทำ
ครับ
เงินรางวัลทำยอดเงินรางวัลได้สูงที่สุด
ครับ
นะครับส่วนของฟุตบอลเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วแต่ละคนเมื่อคิดยอดรวมออกมาเนี่ยสำหรับฟุตบอลเนี่ยทั้งชายและหญิงก็ได้ประมาณคนละ 200,000 ถึง 400,000 บาท
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เหมาะสมโดยเฉพาะทีมหญิงซึ่งก่อนหน้านี้แหมคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็ออกมาเหมือนเปรยๆว่าแหมฟุตบอลชาย
อืม อืม
ทำไมอัดฉีดเยอะในส่วนของสมาคมนะครับแต่ว่าทีมหญิงก็ล่าสุดก็หลายๆหน่วยงานก็
ครับ ครับ
ร่วมกันอัดฉีดด้วย
อืม
นะครับนี่คือเงินที่จากกองทุนพัฒนากีฬาชาติเท่านั้นนะครับส่วนสมาคมแต่ละสมาคมก็จะมีเงินพิเศษจาก
ครับ
ภาคเอกชนจากบรรดาผู้สนับสนุนต่างๆก็เพิ่มเติมกันไป
ครับ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งจากผู้จัดการทีมจะควักกระเป๋าอัดฉีดให้กับลูกทีมของตัวเองจากสปอนเซอร์ของแต่ละสมาคมหน่วยงานเอกชนอย่างที่คุณปั๊มเรียนเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะมียืนพื้นแบบนี้แหละนะครับ
ครับ ครับ นะครับก็เป็นเงินจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ
อืม
สร้างขึ้นเพื่อให้ เป็นการสนับสนุนการกีฬา
ครับ
นะครับงบประมาณเนี่ยก็บอกว่าแต่ละปีเนี่ยงบประมาณของกองทุนนี้นะประมาณ150ล้านบาทอย่างน้อย
ครับ อย่างน้อยนะฮะ
ต่อปีแต่ว่าปีนี้นี่ทะลุเกินแล้วนะฮะ
ครับ ครับ <laughs>
166 ล้านต้องหาเพิ่มฮะ
เดี๋ยวปีหน้าว่ากันเดี๋ยวหาเพิ่มนะฮะ
ครับ